รับการแสดงชุดไหว้ครูบูชาคุณค่ะ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงจิตอาสาทุกท่านค่ะ
ข้างหน้าเราก็มี บีเบิร์ดนะ ผู้อำนวยการ กอง ครูโลล่า ด้านซ้ายเป็นอาจารย์เอรยานั่งด้านซ้ายเป็นน้องกุ้งอาร์ตนะ ด้าน ข้างขวาตรงนี้ก็เป็นน้องเน อ๋อน้องจีจี้ก็โตขึ้นมาแล้วนะสูงมาอีกฝ่ามือนึงแล้ว ข้างหลังก็เป็น
ค่ะโดยแถวแรกนะคะ ขวามือของท่านผู้ชมขณะนี้นะคะ ชุดสีเหลืองนะคะ น้องจีจี้นะคะ ถัดมาชุดสีขาวเจ้าภาพการแสดงชุดนี้ในวันนี้ค่ะ คุณพรพันธ์ไพบูลย์เกษมนะคะ หรือคุณเนรมิตค่ะ และถัดมานะคะ เจ้าภาพบายศรีวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ คุณบัณฑิตคุณาเรืองโรจน์ค่ะ และต่อด้วยต้นทานบุญของเราอีกท่านค่ะ อาจารย์เอรยาเนติกาบุญกันค่ะ เจ้าภาพประรำพิธีและขนมหวานนะคะ
กราบไหว้บูชาคุณบิดามารดาครูบา
และถัดไปนะคะ คุณอาร์ตนะคะในชุดสีเขียวค่ะวันนี้นะคะ เราก็ import มาจากอยุธยานะคะ ท่านถัดจากคุณอาร์ตนะคะ คุณเชอรี่ค่ะ วันนี้เจ้าภาพโรงทานเฟรนช์ฟรายนะคะ กับครอบครัว และถัดไปนะคะเป็น Miss Tourism World Thailand จังหวัดน่านค่ะ น้องฝ้ายอภิญญพัฒน์สุนทรวิจิตรค่ะ
ใจเม
ถัดจากน้องฝ้ายนะคะ ดูเหมือนรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ วิศวกรสาวคุณอาร์ตรัตนาวลีอินทรเผือกค่ะ เจ้าภาพของรางวัลนักแสดงในวันนี้นะคะ
มีค่าเท่า
และถัดไปนะคะ ผู้จัดการดีเด่น Top Sales แห่งปีนะคะ คุณนุ้ยนะคะณัฐรัชชาบุญลาจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ นะคะพี่แหม่มนะคะ คุณสิริปิยาโคตรทองจากกลุ่มตองหนึ่งแห่งธรรมะสบายดี จิตอาสาคนสำคัญของเราและเมืองไทยประกันชีวิตส่งเข้าประกวดค่ะ ถัดจากคุณแหม่มนะคะ เป็นคุณขวัญฤดีสิทธิชัยนะคะ คุณขวัญมีแฟนคลับมากมายนะคะ ด้วยความตั้งใจจากการรำของเธอนะคะ ตอนนี้คุณขวัญก็กำลังจะเปิดธุรกิจส่วนตัวของตัวเองค่ะ และถัดไปนะคะ คุณมายุรีเช่นเดียวกันค่ะ ผู้รับเหมาก่อสร้างลำดับ2ของประเทศไทยนะคะ ถัดจากคุณหมอน้อยนะคะ คุณมายุรียุพันธ์ค่ะ ถัดจากคุณมยุรีนะคะ คุณสิริวัลหรือคุณลศิดาธรวัฒนาทิติประกวดจากวงเวียนใหญ่นะคะ ร้านคุณแก้วซาลอนค่ะ อุดหนุนและรับบริการจากเธอได้นะคะ ถัดจากคุณแก้วนะคะ เป็นคุณพลอยนะคะธนพัฒน์ดิลกวัชรเศรษฐ์ค่ะ เจ้าภาพทีวี 32 นิ้วของเราในวันนี้ในการตักไข่นะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นบนเวทีนะคะ บนเวทีถัดจากด้านมุมในสุดสีบานเย็นของเรานะคะ คุณปุ๊ก Top Sales ดีเทลยาของเรานะคะ ระดับประเทศเช่นเดียวกัน ปีนี้จะต้องได้รางวัลอย่างแน่นอนอีกหนึ่งปีนะคะ ถัดไปนะคะ คุณเก๋ค่ะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากับแฟนคลับนะคะ คุณเก๋และคุณภูวพัฒน์นะคะ คุณเก๋ก็เป็นผู้รับเหมารายใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ คิดถึงรถบรรทุกคิดถึงคุณเก๋ได้ค่ะ และเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มน้ำแข็งในวันนี้ด้วยนะคะ ถัดไปเจ้าภาพบายศรีอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณแนนซี่หรือคุณทักษอรไพบูลย์วรากิจชุดแดงนะคะ วันนี้เธอได้ออกโรงทานกุ้ยช่ายเจ้าชื่อดังนะคะ จากตลาดพลูเช่นเดียวกันจำนวนถึง 200 ลูกค่ะ คุณแนนซี่ก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันในหลายรายการนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นคุณแพนนะคะ สาวสวยของเราวันนี้มาในสบายสีน้ำเงินนะคะ คุณแพนเป็นน้องใหม่ ของในทุกๆบัลลังก์ค่ะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ น้องเบนนะคะ หรือคุณเบญจวรรณแปลงไร่นะคะ ก็คิดถึง AIA ก็คิดถึงน้องเบนนะคะ ในธมสก็มี AIA อยู่ประมาณ 3 ท่านนะคะ ไปสอบถามกันได้ และลำดับสุดท้ายค่ะเน็ตไอดอลเพิ่งเดบิวต์นะคะ น้องเนเน่การันทรัตน์งามพลวิโรธค่ะ จากวงอลิสค่ะ อย่าลืมไปติดตามเธอในเพจ Facebook อลิสกันได้นะคะ และขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุด บูชาครูในวันนี้ค่ะ ขอถ่ายรูปนะคะ